สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรม Brain Gym คำคล้องจองสวัสดีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดี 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 ยินดีที่ได้มาพบกัน วันนี้เธอกับฉัน มาพบกัน สวัสดี สวัสดี เด็กๆทำกันได้ไหมคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมไปฝึกทำกันบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการฝึกพัฒนาสมาธิและสมองของเด็กๆนั่นเองค่ะ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูต้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาหารของสัตว์ สัตว์ก็เหมือนกับคนเรานะคะ ที่ต้องทานอาหาร เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง สัตว์แต่ละชนิดจะทานอาหารที่แตกต่างกัน เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดชอบทานอะไรกันบ้าง งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ แมว หรือน้องเมียวของเรานี่เอง เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าแมวชอบทานอะไร ลองทายดูค่ะ ใช่แล้วค่ะ แมวชอบกินปลานั่นเอง สุนัข หรือน้องหมา เด็กๆทราบไหมคะ ว่าน้องหมาของเราทานอะไรเป็นอาหาร ใช่แล้วค่ะ บางบ้านก็ให้น้องหมาทานอาหารเหมือนกับคนเรานะคะ ส่วนบางบ้านเลี้ยงน้องหมาด้วยอาหารสุนัข ซึ่งมีลักษณะเป็นเม็ดนะคะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะ ของโปรดของน้องหมาคืออะไร มันคือกระดูกนั่นเอง กระต่าย เด็กๆรู้ไหมคะ กระต่ายชอบทานอะไร ใช่แล้วค่ะ กระต่ายชอบทานแครอทหรือผักชนิดต่างๆ แล้วหมีแพนด้าล่ะคะ เด็กๆรู้หรือเปล่า หมีแพนด้าทานอะไรเป็นอาหาร ใช่แล้วค่ะ หมีแพนด้าทานใบไผ่เป็นอาหารค่ะ เด็กๆรู้แล้วนะคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดชอบหรือทานอะไรเป็นอาหาร แล้วเด็กๆล่ะคะ ชอบทานอะไร แล้วชอบทานอาหารที่มีประโยชน์หรือเปล่า สัตว์แต่ละชนิดทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง เด็กๆก็เช่นกันนะคะ ถ้าอยากให้ร่างกายแข็งแรง ก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย